การแห่งความมั่งคั่ง เงินเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทุกเรื่องที่ต้องใช้เงิน ในขณะเดียวกัน มันไม่มีความสำคัญแม้แต่นิดเดียวสำหรับทุกเรื่องที่ไม่ต้องใช้เงิน บทความจากหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านนั่นเองนะคะ คุณคิดเห็นยังไงกับบทความนี้นะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ แต่สำหรับครูนะคะ ครูฟังแล้วทำให้ครูนึกถึงอีกบทความหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเงินไม่ใช่ทุกสิ่งของชีวิตนะคะ แต่ 99% ของชีวิตต้องใช้เงินซื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แม้แต่ทดแทนคุณให้พ่อแม่เราเนี่ย ก็ยังคงต้องใช้เงินในบางเรื่องเป็นปัจจัยของชีวิตนะคะ คุณล่ะคะ อยากมั่งคั่งร่ำรวย วันนี้เริ่มอ่านหนังสือหรือยัง และแชร์ประสบการณ์ของคุณในความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาได้เช่นกันนะคะ ก็สำหรับใครอยากอ่านต่อก็สามารถคลิกตะกร้าเข้าไปดูหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน แล้วมาแชร์กันค่ะว่าคุณอ่านแล้วได้อะไร และประโยชน์ที่คุณได้รับนั้นแบ่งปันต่อตัวเองและสังคมอย่างไรบ้าง แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ครูปริณ มานะธิดา